สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาสอนสูตร แจกสูตร บอกวิธีการชงชามะนาวนะครับ เป็นเมนูยอดฮิตของร้านพี่อ้อยนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อ้อยจะมาสอนสูตรทำสูตรชามะนาวนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ที่ทางที่เหมือนเดิมค่ะ ทางเพจ Coffee Cha Cafe
พี่อ้อยเหมือนเหนื่อยๆนะ เนี่ย
จะบอกว่าเมื่อเช้าพี่อ้อยกินกาแฟสดก่อนข้าว
แล้วก็
ตอนท้องว่าง
ออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะครับมึนหัว
ใช่ แล้วทีนี้มันมันเป็นเหมือนบีบหัวใจอะค่ะตอนนี้
อ่า
พี่อ้อยเป็นแบบเบอร์เบอร์มากตอนนี้
นี่ขนาดบีบหัวใจยังจะมาให้สูตรอยู่นะครับ
สั่น ใช่ เหงื่อแตกเลยค่ะวันนี้
<laughs> อ่า
มันคึกเลยค่ะวันนี้คึกมาก
มาครับ พี่อ้อยชวนทำสูตรนะครับ
สูตรชามะนาวนะคะ ขั้นแรกเลย ใส่น้ำร้อนไปก่อน
ใจเย็นๆนะพี่อ้อย
อ่า
ใจเย็น
หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถ้าวันนี้พี่อ้อยพูดเหมือนคนเมาก็อย่าว่ากันนะ
ๆหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ที่ร้านจะใช้น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งตักพอดีช้อนอย่างนี้นะคะสองสามสำหรับแก้วยี่สิบสองออนนะคะสี่สี่ช้อน เสร็จแล้วก็คนให้มันละลายนะคะเสร็จแล้วก็ใส่มะนาวนะคะ มะนาวเหมือนเดิมไร้เม็ดของเรา signature ของเรา
มะนาวลูกสดๆเลยนะครับ
ใช่ นี่นะคะ
ปาดเป็นแว่นด้วยอันหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ เอาไว้ตกแต่งร้าน ใส่ประมาณเดี๋ยวพี่อ้อยจะบีบตรงนี้ให้ดูมาดูกันว่า ตามจริงใส่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วแล้วแต่คนชอบหวานมากหวานน้อยนะ เนี่ยดูสีน้ำมันอะแค่ครึ่งเดียวก็จะถึง ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วนะทุกคน
แค่ชิ้นเดียวที่พี่อ้อยหั่นออกมานะครับน้ำเยอะเนาะ
ใช่ชิ้นเดียว ใช่อืมนี่นะคะ
เป็นมะนาวพันธุ์ไร้เมล็ดนะครับ
ดูสิ
ที่พี่อ้อยใช้
เนี่ยปกติก็ใช้แค่ยี่สิบประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะสำหรับคนไม่ชอบเปรี้ยวมากนะ
หอมมาก
สุดๆให้ถึงเอาให้ถึง นี่นะคะ ยี่สิบเราลองใส่ยี่สิบก่อนนะ ยี่สิบ แล้วก็ เพราะว่าทำไมพี่อ้อยถึงบอกว่าให้ใส่อย่างนี้ก่อนเพราะว่า หนึ่งมะนาวแต่ละลูกมันไม่เท่ากันของพี่อ้อยมันอาจจะลูกใหญ่ของลูก ของคนดูทางบ้านอาจจะเป็นลูกเล็ก ก็คือพี่อ้อยก็เลยตวงไว้ให้เลยยี่สิบมิลลิลิตรก่อนนะคะ
ความเปรี้ยวไม่เท่ากันด้วยเนาะ
ใช่สองคือความเปรี้ยวบางลูกอะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยบางบางลูกอะเปรี้ยวจี๊ดแบบทิ่มเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ต้องใส่ ยี่สิบมิลลิลิตร ก่อนนะครับ
ใช่
เอาแบบวัดๆกันไปก่อน
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำชาลงไปให้ได้สองร้อย ได้สองร้อยมิลลิลิตรถึงไหม อีกนิดนึง นี่ นะ แล้วก็เติมเกลือนิดนึงที่ปลายช้อน
เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ
ใช่
ใส่เกลือ
นิดนึง เสร็จแล้วก็ ผสมให้เข้ากันเลย พี่อ้อยขอชิมนะคะ
เมนูนี้เนี่ยต้องชิมนะครับ เพราะว่าลูกมะนาวแต่ละลูกอย่างที่พี่อ้อยบอกนะครับ จะมีความเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ขนาดไม่เท่ากัน
ชิม คือชิมนี้ต้องชิมให้รสรสชาติให้ได้คงที่นะครับ
เห็นไหมแค่ยี่สิบมิลลิลิตรนี้คือเปรี้ยวแล้วนะคะเปรี้ยวแล้ว ยังเหลืออีกตั้งครึ่งนึงเนี่ย บางคน ลูกค้าบางคนเขาก็จะชอบ อ่าหวานอมเปรี้ยวบางคนก็จะชอบเปรี้ยวเลยนะคะเพราะว่า ลูกค้าบางคนเขาอยากตื่นเนาะเนี่ยตอนนี้อร่อยแล้ว คือประมาณยี่สิบมิลลิลิตรนี้ก็ เปรี้ยวแล้วนะคะ เหมือนอย่างที่บอกถ้ายี่สิบมิลลิลิตรมะนาวบางลูกมันยังไม่เปรี้ยวให้ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะเพิ่มเข้าไปอีกเลย เมนูนี้น่ะถ้าเป็นไปได้ก็คือ ชิม หรือถ้าใครไม่อยากชิมบ่อยก็คือเราบีบมะนาวไว้เลย นะคะแล้วก็แช่แช่ไว้ แล้วถ้าบีบมะนาวไว้มันก็ไม่สดเนาะ ทำอย่างนี้
พี่อ้อยจะเน้นความสดนะครับ แล้วก็เมนูชามะนาวนี้อย่าให้มีความฝาดเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้กลมเกลียวไปด้วยกันกับชาเลยนะครับ
วัตถุวัตถุดิบบางอันเราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีการชิมนะคะ
ใช่ อืม สี สวยอีกแล้วนะครับพี่อ้อย
ช้อนชิมอยู่นี่นะคะอันนี้ช้อนใหม่นะอันนี้ช้อนใหม่
<laughs> นี่นะครับ ชามะนาว สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะครับ
ใครชอบหวานเพิ่มน้ำตาลใครชอบเปรี้ยวเพิ่มมะนาวนะคะ
แล้วก็ตกแต่งนิดนึงนะครับ ใส่มะนาวแว่นไว้ ที่หั่นไว้
เราก็จะประมาณนี้นะคะ สูตรนี้จะเป็นเปรี้ยวหวานพอดีนะคะ
ปิดฝาโรมเป็นอันเสร็จนะครับ
แก้วนี้ยี่สิบห้าบาทจ้า
วันนี้
อร่อยอร่อย
พี่อ้อยมาแจกสูตรชามะนาวนะครับแท้ๆเลยนะครับสดๆเลย หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับเป็นเมนูที่ ยอดสั่งออเดอร์ดีเหมือนกันเนาะพี่อ้อยเนาะชามะนาวนะครับ
ใช่ค่ะ เอ่อ อย่างที่บอกนะคะความหนักเบาของมือเราในการตักน้ำตาล แม้กระทั่งเอามะนาวที่เราใช้เราคุมความ ใหญ่ของลูกมะนาวความเล็กของลูกมะนาวหรือแม้กระทั่งความเปรี้ยวของลูกมะนาวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น สูตรที่พี่อ้อยให้ไปคือสูตรที่ทางร้านพี่อ้อยทำแล้วอร่อยพอดีแต่ ถ้าใครทำตามแล้วแบบยังไม่เปรี้ยวยังไม่หวานให้เพิ่มนะคะให้เพิ่มปริมาณเอานะให้มันพอดีกับ ที่เราชิมแล้วว่าอ๋ออร่อยแล้วอย่างนี้นะคะ
นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF แล้วก็รักในร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ